สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิป คอมเมนต์ทักทายกันนะคะ แล้วก็ทักทาย FC ทุกท่านรวมถึง FC ลุงป้าด้วยนะคะ ยูทูบเบอร์สายลุงป้าด้วยเนาะ นะคะ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดต่อคลิปเมื่อเช้านี้ละค่ะเนาะ เพราะว่าเมื่อเช้าพูดค้างไว้ยังไม่จบนะคะ เพราะคลิปยาวมาก ในคลิปนี้ก็จะมาพูดประเด็นของ คำว่าบุญคุณนะคะ ทุกคน มายเลิฟเจพูดเสมอ และก็ยืนยันตัวตนตัวเองเสมอนั่นแหละค่ะว่า สิ่งที่มายเลิฟเจเจติดตามคดีลุงป้ามาเนี่ย ถ้าใครที่ออกไปแล้ว นะคะ แล้วก็มาโจมตีลุงป้า แล้วก็เอาคำว่าบุญคุณ ที่ฉันเข้าไปช่วย ที่ฉันเข้าไปอยู่ข้างกาย แล้วมาเป็นบุญคุณ มายเลิฟเจนี้ นะคะ เถียงหัวชนฝาเลยแหละว่า มันไม่มีคำว่าบุญคุณตรงนั้นเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าสิ่งที่คุณเข้ามาลุงป้าไม่ได้เปิดรับบริจาค หรือว่าเปิดรับสมัครใครเลย ว่าให้เข้ามาอยู่ข้างกายเขา ให้เข้ามาเป็น YouTube ข้างกายเขา ให้เข้ามาช่วยเหลือเขาในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่เดินเข้าไปหาเขาเป็นนะคะ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ ดารานักร้องนักแสดงต่างๆ ที่เดินเข้าหาเขา หรือแม้แต่ตัวเรานี่แหละค่ะ ที่เป็นยูทูบเบอร์ก็คือ มายเลิฟ เหมือนกัน ในวันที่เราเต็มใจเดินเข้าไปหาลุงป้าเนี่ย ก็คือลุงป้าไม่ได้เปิดรับสมัครใคร มีแต่ทุกคนเดินเข้าไปหา แต่เมื่อออกไปแล้วมามีบุญคุณทวงว่าลุงเนรคุณป้าเนรคุณ และเอาคำว่าบุญคุณมาทวง มายเลิฟเจเจเห็นต่างมากเลย ไม่เห็นด้วยเลยในสิ่งนี้ จะเถียงเลยแหละว่ามันไม่มีคำว่าเนรคุณเกิดขึ้น เพราะต่างคนต่างได้ผลประโยชน์ ในวันที่ลุงป้าลำบาก เราเต็มใจเดินเข้าหาและไปช่วยเหลือเขา คนที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยากเนี่ย พอมีคนยื่นโอกาสให้ เขามีความดีใจปลาบปลื้มใจเป็นที่สุดอยู่แล้วนะคะ เป็นที่สุดและคำว่าบุญคุณคนที่ช่วยเหลือเขาเนี่ย มันอยู่ในใจเขาตลอด มันอยู่ในใจกับคนที่เขาได้รับโอกาส ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร ไม่เกี่ยวว่าคนคนนั้นจะเป็นลุงป้าด้วยซ้ำไปนะคะ ก็คือคนที่ได้รับ โอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ เขารู้ซึ้งถึงน้ำใจและก็บุญคุณคนที่ให้เขาอยู่แล้ว ไม่ต้องประกาศบอกเลยว่าฉันมาแล้วเธอต้อง ตอบแทนบุญคุณ คือไม่จำเป็นเลย เขารู้อยู่ในใจของเขาอยู่แล้ว นะคะ ในส่วนนั้น แล้ว ใครที่ออกไปนะคะ พูดในสิ่งนี้คือ มายเลิฟเจ เถียงแน่นอน เพราะว่าคำว่าบุญคุณมันไม่มี เราเดินเข้าหาเขา หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่า YouTube มันทำรายได้ได้ เมื่อคุณเข้าไปหา คุณก็ใช้ช่องทาง YouTube เพื่อตีข่าวนำเสนอข่าวต่างๆนานาเกิดขึ้นในชีวิตนะคะของเขา ก็ได้รายได้ในส่วนนั้น แล้วก็ พอมีปัญหาก็ทยอยออกไปแล้วไปด่าแล้วมาพูดว่าบุญคุณเนรคุณอะไรพวกนี้ มายเลิฟเจ แย้งสุดขีดเลย นะคะ แล้ว วันนี้ที่เรามาพูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะมันมีประเด็นต่างๆเกิดขึ้นนะคะ หลายๆท่านหลายๆคอมเมนต์อาจจะพูดถึงว่า เนรคุณลุงป้า เมื่อมีโอกาสที่ลุงป้าได้รับได้มอบให้แล้วมาเนรคุณลุงป้า นะคะ อันนี้ มายเลิฟเจ ก็ไม่ขอนะคะ ไม่ขอพูดคำว่าเนรคุณเหมือนกัน เพราะว่าคนที่เขาเข้ามาเป็นยูทูบเบอร์สายลุงป้า เขาก็ทำงานให้ลุงเหมือนกัน ลุงก็ได้อานิสงส์ตรงว่าเขาช่วยงานจับโน่นจับนี่ทำงานร่วมกัน สิ่งต่างๆเกิดขึ้นในที่ของลุง ก็มากมาย นั่นก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ในการ ที่จะเข้ามาอยู่กับลุง แล้วก็ ทำงานด้วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน ก็คือต่างคนต่างได้ผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน มันจึงไม่มีคำว่าเนรคุณ นะคะ มันจึงไม่มีคำว่าเนรคุณ เพราะต่างคนต่างได้ผลตอบแทนซึ่งกันและกันนะคะ เนี่ย มายเลิฟเจเจ ก็จะแย้งหัวชนฝาเหมือนกันว่าคำว่าเนรคุณ นะคะ เราไม่ต้องจำเป็นต้องพูดเยอะ คนที่เข้ามาย่อมรู้อยู่แก่ใจว่า โอกาสที่เขาได้รับจากอะไร โอกาสที่เขานะคะ ได้มาอยู่ตรงนั้นเพราะอะไร คนที่เข้ามา คนที่เดินเข้าหาลุงป้าต้องรู้อยู่แก่ใจ ไม่จำเป็นต้องให้ใครประกาศบอกว่า บุญคุณต้องทดแทน นะคะ อย่างตัวเราเนี่ยอยู่สายนอกเนี่ยนะคะ เล่าข่าวสารลุงป้า เราก็มีรายได้จากการเล่าข่าวสารเขา เล่าข่าวสารเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น ก็จากการทำ YouTube นะคะ เราก็ อ้างไม่ได้เหมือนกันว่า เนรคุณหรือว่าบุญคุณนะคะ ในส่วนนั้น อันนี้ มายเลิฟเจเจ ก็ไม่อยากให้ใช้คำว่าบุญคุณหรือเนรคุณกัน เพราะต่างฝ่ายต่างได้มีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างตอบแทนซึ่งกันและกันนะคะ ไม่รู้นะ คนอื่นอาจจะไม่คิดเหมือน มายเลิฟเจเจ นะคะ เพราะว่าคนเรามันมีความคิดที่แตกต่างกันนั่นแหละ ความคิดของคนเราแตกต่างกันได้ ก็ใช่ว่าเราทุกคนต้องมานั่งทะเลาะกันเพราะเหตุผล คำว่าบุญคุณหรือโอกาสนะคะ เพราะทุกคนอยากได้รับโอกาสให้กับตัวเองทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นใคร นะคะ โอกาสที่ผ่านเข้ามา เราเป็น YouTube สายนอกก็หวังโอกาส เพื่อที่จะได้มีคนรู้จักพูดช่องทาง YouTube เพื่อทำมาหากินสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองเช่นกัน นี่ก็คือโอกาสที่ต่างคนต่างอยากได้เหมือนกันนะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่ว่า มาส่วนนี้แล้ว ไม่ได้ผลประโยชน์อะเพราะทุกคนก็คือผลประโยชน์เหมือนกันทุกคนนะคะ ในส่วนนี้ ก็คือผลประโยชน์ต่างตอบแทนนั่นแหละค่ะ ต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน แล้วยูทูบเบอร์สายนอกหรือว่า FC ลุงป้านะคะ พอพูดข่าวสารหรือ เรื่องราวของลุงป้า มันก็มีการสนับสนุนกันเกิดขึ้น พอเขามีรายได้ เขาก็นำเงินจากรายได้ในส่วนนี้ไปสนับสนุนสินค้าของลุงป้า หรือว่าสนับสนุนการสร้างโน่นสร้างนี่ในที่ของป้า ช่วยคนละนิดคนละหน่อย นั่นก็คือ นะคะ น้ำใจหรือผลประโยชน์ที่ได้จากการพูดข่าวสารนำผลประโยชน์ส่วนนั้นคืนผลประโยชน์ให้ลุงป้าเช่นกันนะคะ มันจึงไม่มีคำว่า เนรคุณหรือว่าบุญคุณ อันนี้ ไม่รู้นะ เนาะมันพูดกันยาก นะคะ ไอ้คำว่าบุญคุณนี่มันตอบแทนกันยังไง มันไม่มีวันหมดหรอกค่ะ บุญคุณน่ะ คำว่าบุญคุณตอบแทนยังไง มันก็ไม่มีทางที่จะหมด จนกว่าชีวิตเราจะจบสิ้น บุญคุณก็ยังคงอยู่ เมื่อบุญคุณที่มันมีต่อกันน่ะ ทุกคนนะคะ อยู่ที่จิตใต้สำนึกของแต่ละคนว่าบุญคุณคืออะไรนั่นแหละค่ะ นะคะ อันนี้ มายเลิฟเจ ก็เลยมาพูดในสิ่งนี้ คำว่าบุญคุณนะคะ ถ้าใครออกไปก็อย่าเอาคำว่าบุญคุณมาทวงกับลุงป้านะคะ หรือ นะคะ ลุงป้าก็ไม่ควรจะทวงบุญคุณกับใคร เพราะต่างคนต่างได้ผลตอบแทนซึ่งกันและกัน นะคะ มีผลประโยชน์ร่วมกันว่างั้นเถอะค่ะ นะคะ มันไม่มีใครนะคะ เสียเปรียบได้เปรียบ เพราะต่างคนต่าง มีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ เนาะ ในสิ่งนี้ ไม่รู้นะ FC ลุงป้าจะคิดยังไง แต่ใน มายเลิฟเจ คิดอย่างนี้ค่ะ แล้วเราทุกคนที่ติดตามลุงป้าทุกวันนี้ก็คือ เราเชื่อมั่นว่าลุงป้าไม่ได้ทำในคดีหลักคดีใหญ่คือน้องจากไปน้องหายนี่แหละค่ะ เราจึงยังคง ยึดมั่นในสิ่งนั้น และก็ยังคงเป็นกำลังใจให้ลุงป้าเสมอ ไม่ว่ามันจะผ่านไปเท่าไหร่นะคะ แม้เวลาจะผ่านไปจนกระทั่งคดีสุดท้ายของลุงจบสิ้นลงไป ผลออกมาเป็นยังไง เราไม่รู้อนาคต แต่เราก็ยังคงอยู่ในจุดเดิมกัน ก็คือเป็น FC ลุงป้า เป็น FC เป็นลูกหลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะ และก็ได้มารู้จักกัน มาพูดคุยมาทักทายกัน นี่คือสิ่งที่ มายเลิฟเจ หวังอนาคตข้างหน้าว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ คือไม่อยากให้มานั่งทะเลาะกันว่า ต้องบุญคุณ ต้องแทนคุณ ต้องชดใช้ ถ้าไม่ได้โอกาส มันก็จะไม่มีโอกาส ถ้าไม่เป็นเพราะฉัน เธอก็ไม่มีวันนี้ อะไรพวกนี้ นะคะ มันเรื่อง จุกจิกอะ มันเรื่องจุกจิก ถ้าคนเรามีใจที่ กุศล จิตอาสา หรือ เมตตาเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเขาเนี่ยคำพวกนี้มันไม่ควรที่จะมาติดค้างในใจ ปล่อยวางมองเห็นเขาเมื่อเขามีโอกาสที่ดีขึ้น เมื่อเขาเจริญรุ่งเรืองที่ ก้าวหน้าที่ดีขึ้นน่ะ เขาพึ่งพาตัวเองได้ภูมิใจค่ะ ภูมิใจว่าสิ่งนั้น เราได้หยิบยื่นโอกาสให้เขา ให้เขาได้ลืมตาอ้าปากได้ยืนได้ด้วยขาของตัวเอง ภูมิใจในสิ่งนั้นค่ะมันจะได้ไม่ต้องมานั่งทุกข์ว่า เป็นเพราะฉันเธอจึงได้สิ่งนั้น ถ้าไม่ใช่เพราะฉันเธอคงไม่ได้สิ่งนั้น ถ้าคิดอย่างนั้น ทุกข์ใจวันจนวันตายค่ะถ้ายังปล่อยวางสิ่งนั้นไม่ได้ นะคะ เราร่วมแรงร่วมใจกันมีอะไรพูดคุยปัญหาอะไรมีทางออกเสมอ นะคะเราถนอมน้ำใจพูดคุยกัน มันเป็นมิตรที่ยั่งยืนนะคะ เป็นมิตรที่ยั่งยืน ไม่ต้องเอาผลประโยชน์ต่างๆมาอ้างซึ่งกันและกันคนเรามันมีผลประโยชน์ตอบแทนซึ่งกันและกันอยู่แล้ว เมื่อเรามีคำพูดหรือนะคะ การพูดคุยที่ดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจดีๆที่จะมอบให้กันนั่นแหละค่ะมันจึงจะเดินไปด้วยกันได้ นะคะเมื่อต่างฝ่ายต่างก็เรียกร้องว่าผลประโยชน์ตรงนั้นผลประโยชน์ตรงนี้ มันก็มีคาราคาซังมีแต่ปัญหาเพิ่มขึ้นปล่อยวางสิ่งนั้นและก็ทำสิ่งดีๆร่วมกันนะคะพัฒนาไปด้วยกัน นะคะไหว้วานซึ่งกันและกันได้อันนี้มันจะดีนะคะดีในชุมชนในสังคมเรามากกว่าเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันมายืนบ่นนะคะมายืนเล่ามาพูดคุยทักทายนี่แหละค่ะเนาะ คือความคิดของ มายเลิฟเจเจ ก็จะแสดงออกมาให้ทุกคนได้เห็นนี่แหละว่านี่คือความคิดของ มายเลิฟเจเจ นะคะ เราไม่สามารถไปก้าวก่ายความคิดของใครได้อยู่แล้วนะคะเพราะความคิดใครความคิดมันนะคะต่างคนต่างมีความคิดต่างคนต่างมีหน้าที่ที่รับผิดชอบของแต่ละคนนะคะเพราะคนเราพื้นฐานชีวิตครอบครัวแม้แต่พื้นฐานการศึกษาคนเรามันยังมาไม่เท่ากันนะคะ มันก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันว่าเหตุผลของแต่ละคนเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีนะคะ FC ลุงป้าใครที่มีกำลังนะคะก็ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะเป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยค่ะเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ